หอมละมุนเหมือนกอดแรกของคนที่คุณรัก เธอแค่ชื่อดูดีนะคะ ช่วงนี้ค่ะบอกเลยว่าฝนตกแดดออกนะคะ เสื้อผ้าของเราก็จะมีความแบบว่ากลิ่นอับชื้นนะจ๊ะ แนะนำเลยค่ะ โปรโมชั่นนี้นะจ๊ะ เวลาซักผ้าต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ผ้าเราจะได้แบบว่าต้านกลิ่นอับนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นเธอ ถ้านอนแล้วที่นอนเหม็นกลิ่นอับก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศแบบว่าฝนตกด้วยนะจ๊ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะคะ 1 ลิตรนะ ขนาด 1 ลิตรแถม 1 ลิตรนะคะ ซองแบงค์แดงมีทอนจ้ะ ในตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วในตะกร้านะคะ เข้าไปเลือกได้เลย มีหลายสีหลายกลิ่นเลือกได้ ถ้าอยากจะให้แนะนำนะคะ มาจะแนะนำเป็นสีฟ้าเธอ เขาเรียกว่ากลิ่นหอมสดชื่นยามเช้านะคะ เซตนี้เธอบอกเลยว่าไม่ใช่ได้ถุงเดียวนะจ๊ะ ได้ 2 ถุง จะซื้อไว้ใช้เองก็คุ้ม จะซื้อไว้ขายก็สร้างกำไรจ้ะ ในตะกร้าได้เลย ใช้ได้ทั้งซักมือซักเครื่องนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมยาวนาน 48 ชั่วโมง ผ้านุ่มลื่นไม่ระคายเคืองนะจ๊ะ ดีไม่ดีบอกเลยว่าต้องมีต้องโดนค่ะ แล้วโปรโมชั่นนี้นะ บางสีอาจจะหมดแล้วนะคะ ถ้าใครโชคดีรีบคือทัน ถ้าใครแบบว่ามัวลังเลอาจจะหมดไม่รู้ด้วยนะคะ จิ้มได้ในตะกร้าเลยจ้า